ดูดวงชาวราศีมีน นางฟ้าแย่งคุณ ดวงนี้มีวุ่นนะครับวุ่นอะไรวุ่นวาย ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานางฟ้าแย่งไม่ดีหรือยังไงนะครับผมนางฟ้าแม่ทูนหัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านทำไมถึงไม่ดี ครับผมโชคชะตาแย่งกันก็ดีสินะครับผมก็แย่งกันช่วยดีครับผมแต่แย่งนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแย่งกันปรับปรุงพัฒนาดวงชะตาของท่านนี่แหละเป็นเรื่องแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างโดนบีบบังคับเอาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่หรือเรื่องราวต่างๆเขาว่ากันว่าโดนบีบบังคับท่านต้องการคนแบบนี้แต่มันไม่ได้ นางฟ้าต้องการโดนบันดาลให้ท่านได้พบได้เจอในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นดวงนี้มีวุ่นวายนะผมนางฟ้าก็มาแย่งกันตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งเจ็ดดาบ เราเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นท่านจะเจอแต่คนมีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาดึงดูดเข้ามา การส่งมอบถ้วยทองหญิงสาวเพศตรงข้ามจะส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงเนี้ยเพศตรงข้ามนะเพศหญิงหรือเพศชายนะครับผมเพศตรงข้ามของคุณจะส่งมอบโอกาสทองให้กับคุณ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบล้อมรอบ ปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The World จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนดีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี แต่ให้ประเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การพลิกเปลี่ยนแปรผันไปในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้การส่งมอบถ้วยทอง พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้วายดวงนี้มีวุ่นวาย นะผมปัญหาต่างๆยังเข้ามาประเดประดังท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพชรบายนะผมกับปัญหาต่างๆท่านควรที่ต้องปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้จะส่งมอบถ้วยทอง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้อมเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงชะตานี้ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะมีเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบ เกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกับปัญหาต่างๆนำเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านแน่ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200บาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะคลิปส่วนตัวนะครับดูคนเดียวนะครับย้ำนะครับครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีมีน เดือนนี้ สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ดวงดาวกำลังส่งสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับคลื่นทะเลที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงทิศทาง พาคุณไปสู่ฝั่งใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง การเดินทางของคุณในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการผจญภัยแห่งการค้นพบตัวเองใหม่ ที่ทั้งท้าทายและให้ประสบการณ์อันมีค่า ด้านการงาน ปลาว่ายข้ามน่านน้ำใหม่ การงานของคุณในเดือนนี้เปรียบเหมือนปลาที่กำลังว่ายข้ามจากลำธารเก่าสู่มหาสมุทรใหม่ พลังงานของคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับน้ำใสที่ไหลผ่านใจคุณนำพาความคิดใหม่ๆ มาให้คุณได้ค้นพบ หากคุณเป็นคนที่ทำงานด้านศิลปะ การออกแบบ หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของคุณ ความคิดจะเบ่งบานเหมือนดอกบัวที่ผลิบานในบึงใส งานที่เคยติดขัดจะเริ่มลื่นไหล คุณอาจได้รับคำชมเชยจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า เกี่ยวกับผลงานที่โดดเด่นและแตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก งานที่คุณส่งให้ลูกค้าในเดือนนี้อาจได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด หรือหากคุณทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ ไอเดียใหม่ที่คุณเสนออาจถูกนำไปพัฒนาเป็นโครงการสำคัญ สำหรับคนที่ทำงานด้านธุรกิจหรือการบริการ ความเข้าใจและความรู้สึกไวของคุณจะช่วยให้เข้าใจใจของลูกค้าได้ดีเป็นพิเศษ คุณจะมองเห็นความต้องการที่แท้จริงของคนอื่น แม้ที่พวกเขายังไม่ได้บอกออกมาชัดเจน เหมือนกับคุณมีเสาอากาศพิเศษที่รับสัญญาณอารมณ์และความรู้สึกของคนรอบข้างได้ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังเรื่องการจดจ่อและการบริหารเวลา ธรรมชาติของราศีมีนที่ชอบฝันและคิดไปมาก อาจทำให้คุณเผลอลืมงานบางอย่าง หรือใช้เวลานานเกินไปกับงานที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ เหมือนกับศิลปินที่วาดภาพแล้วไม่อยากหยุด เพราะยังรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์ คำแนะนำคือให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ เหมือนการว่ายน้ำไม่ต้องรีบร้อนไปให้ถึงฝั่งนี้ครั้งเดียว แต่ว่ายไปทีละจังหวะ ทีละลมหายใจ ความสำเร็จจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็น ด้านการเงิน กระแสเงินไหลเวียนแปรปรวน การเงินของคุณในเดือนนี้เปรียบเหมือนแม่น้ำที่มีทั้งช่วงที่น้ำไหลเชี่ยว และช่วงที่น้ำนิ่งสงบ จะมีรายได้ที่ไม่คาดคิดเข้ามาบ้าง แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้เช่นกัน เหมือนกับคลื่นที่ซัดขึ้นฝั่ง พร้อมกับเปลือกหอยสวยงาม แต่ก็อาจพัดทรายออกไปด้วย รายได้หลักของคุณจากค่อนข้างมั่นคง แต่เงินพิเศษหรือโบนัสอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะมาจากงานฝีมือ งานด้านความคิดสร้างสรรค์ หรือการให้คำปรึกษาแก่คนอื่น เงินเหล่านี้จะเข้ามาเหมือนของขวัญจากธรรมชาติ ไม่ได้บังคับหรือเร่งรีบ แต่เกิดขึ้นเองตามความเป็นไป ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินจากการขายงานศิลปะที่ทำไว้นานแล้ว หรือได้รับค่าตอบแทนจากการช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องที่คุณถนัด หรือแม้แต่การได้รับเงินคืนจากการลงทุนเก่าๆที่เกือบจะลืมไปด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยอารมณ์ ธรรมชาติที่เป็นคนใจดีและเห็นอกเห็นใจคนอื่นของราศีมีน อาจทำให้คุณใช้เงินช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่คิดถึงตัวเอง หรือซื้อของที่ดูสวยงามแต่ไม่จำเป็น เหมือนกับเก็บเปลือกหอยสวยๆไว้ในกระเป๋า แต่ลืมไปว่ากระเป๋าจะหนักเกินไป การลงทุนในเดือนนี้ควรเลือกแบบระยะยาว และที่สำคัญคือต้องเข้าใจดีก่อนลงทุน อย่าให้คนอื่นชักจูงด้วยคำหวานๆ เพราะคุณอาจถูกหลอกได้ง่าย แนะนำให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ คำแนะนำสำคัญคือให้วางแผนการเงินแบบยืดหยุ่น เหมือนกับการเตรียมตัวสำหรับทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน เก็บเงินออมไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน และอย่าลืมแบ่งเงินไว้ทำบุญหรือช่วยเหลือคนอื่น เพราะการให้นั้นจะทำให้พลังงานบวกเวียนกลับมาหาคุณ ด้านความรัก บทเพลงแห่งหัวใจ สำหรับเรื่องความรักในเดือนนี้ หัวใจของชาวราศีมีนจะเป็นเหมือนเสียงเพลงที่ไพเราะและเต็มไปด้วยอารมณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว ความรักจะมีสีสันและความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิม สำหรับคนโสด ปลาน้อยในมหาสมุทรแห่งความรัก หากคุณยังโสดอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับปลาน้อยที่กำลังสำรวจแนวปะการังใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันและสิ่งมหัศจรรย์ โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากขึ้น แต่ไม่ใช่แบบที่คุณต้องออกไปหาโดยเจตนา แต่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คุณอาจจะพบเจอใครสักคนในสถานที่ที่เกี่ยวกับศิลปะ ดนตรี หรือสถานที่ที่เงียบสงบ เช่น ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ หรือแม้แต่ริมทะเล คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณจะมีความลึกซึ้ง และเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ดี เหมือนกับมีภาษาลับที่เข้าใจกันได้โดยไม่ต้องพูด ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปชมนิทรรศการศิลปะแล้วมีคนมาทักทายเกี่ยวกับภาพที่คุณกำลังดู และการสนทนาดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ หรือคุณอาจไปร่วมกิจกรรมอาสาสมัคร แล้วได้รู้จักกับคนที่มีจิตใจดีเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังอย่าให้ความฝันและจินตนาการทำให้คุณมองคนอื่นในแง่ที่ดีเกินความจริง บางครั้งคุณอาจจะเห็นเพียงภาพที่คุณอยากเห็น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา เหมือนกับการมองดูแสงแดดส่องผ่านผิวน้ำทำให้เห็นภาพที่สวยงาม แต่อาจไม่ใช่ความจริง คำแนะนำคือให้เวลากับตัวเองในการรู้จักคนใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยมา อย่ารีบสรุปหรือรีบตัดสินใจ ปล่อยให้ความรู้สึกเติบโตขึ้นเองตามเวลา เหมือนกับการรอให้ดอกไม้บานเต็มที่ สำหรับคนมีคู่ การเดินทางร่วมกันในมหาสมุทรแห่งชีวิต สำหรับคุณที่มีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับปลาคู่หนึ่งที่ว่ายน้ำไปด้วยกันในทิศทางเดียวกัน เข้าใจจังหวะและความเคลื่อนไหวของกันและกัน การสื่อสารระหว่างคุณกับคู่ของคุณจะไหลลื่น และเต็มไปด้วยความเข้าใจ คุณจะสามารถเล่าความรู้สึกลึกๆ ให้คู่ของคุณได้ฟัง และรู้สึกว่าเขาเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น การใช้เวลาร่วมกันจะมีความหมายและสร้างความทรงจำที่ดีงาม ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปเดินเล่นริมทะเลในยามเย็น แล้วได้คุยกันเรื่องฝันและความหวังในอนาคต หรือนั่งชมดาวในคืนเงียบๆ แล้วแบ่งปันความคิดที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ความเข้าใจและความยินดีที่จะรับฟังซึ่งกันและกันจะเพิ่มขึ้น คู่ของคุณอาจเริ่มเข้าใจในด้านที่เป็นศิลปิน หรือคนจิตใจนุ่มนวลของคุณมากขึ้น และคุณก็จะเห็นความแข็งแรงและความมั่นคงที่เขามีให้กับคุณ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการคาดหวังมากเกินไป หรือต้องการให้คู่ของคุณเข้าใจทุกอย่างในทันที บางครั้งการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เหมือนกับการปรับตัวให้เข้ากับน้ำใหม่ ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน หากมีปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้แก้ไข เดือนนี้จะเป็นโอกาสดีในการได้คุยกันอย่างเปิดเผย และหาทางออกที่ดีสำหรับทั้งคู่ ความจริงใจและความเข้าใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหา การเตรียมตัวสำหรับเดือนนี้ เพื่อให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดจากพลังงานบวกในเดือนนี้ แนะนำให้คุณ 1. เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่าปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่อาจดูแปลกใหม่ หรือไม่คุ้นเคย 2. ฝึกการจดจ่อทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น 3. สร้างสมดุลในชีวิต อย่าให้อารมณ์หรือความรู้สึกครอบงำการตัดสินใจสำคัญ 4. เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ใช้เวลาอยู่ใกล้น้ำ เช่น ทะเล แม่น้ำ หรือสระน้ำ เพื่อเติมพลังงาน สุดท้ายนี้จำไว้ว่าคุณเหมือนกับน้ำที่มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้ดี แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือความท้าทายเข้ามา คุณก็สามารถไหลผ่านไปได้อย่างสง่างาม และหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการค้นพบความสุขใหม่ๆ ในชีวิต